ร้องสิทธิของกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้นะครับบรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะติดตามรายงานจากทางด้านของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศเชิญครับคุณนิ่มนวลครับ
บรรยากาศการชุมนุมของสมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะคะที่เดินทางมาที่ลานพระบรมรูปทรงม้าขณะนี้นะคะนั่งกันเต็มลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วค่ะและคาดว่าจะมีสมาชิกเดินทางมาที่นี่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคนค่ะ สมาชิกจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะคะเดินทางมาร่วมชุมนุมเพื่อคัดค้านและเรียกร้องให้รัฐบาลถอดถอนร่างพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองว่าด้วยการดำรงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านให้มีวาระเหลือเพียงห้าปีนะคะจากเดิมที่ต้องเกษียณอายุราชการหกสิบปีโดยเริ่มทยอยเดินทางมาตั้งแต่เวลาตีห้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เต็มลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วค่ะและก็เริ่มมีแกนนำนะคะขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่องโดยกิจกรรมในวันนี้นะคะเวลาเก้านาฬิกาค่ะจะมีการส่งตัวแทนหนึ่งร้อยคนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชและจะร้องเพลงถวายพระพรพร้อมกันในเวลาเก้านาฬิกาทั้งที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าและที่โรงพยาบาลศิริราชจากนั้นจะมีกิจกรรมการวางพวงมาลาสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่อต้านร่างพระราชบัญญัติปกครองท้องที่ที่จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมีวาระห้าปีซึ่งนายยงยศแก้วเขียวนะคะกำนันจังหวัดนครศรีธรรมราชนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยค่ะคาดการณ์ว่าจะมีสมาชิกเดินทางมาร่วมชุมนุมไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคน และได้กล่าวถึงปัญหาของการทำงานหากมีการลดวาระการดำรงตำแหน่งเหลือห้าปีว่ามีผลต่อการทำงานหลายประการนะคะเนื่องจากตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นตำแหน่งทางราชการค่ะไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองไม่มีงบประมาณในการทำงานในท้องที่
ปัญหาของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเรามีเจตนารมณ์
ราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน
เจตนารมณ์ของการเป็นองค์กรเนี่ย
เราจะไม่รวมสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย
ไม่ให้เราเป็นนักการเมือง การเป็นนักการเมืองหมายถึงคนที่มีวาระดำรงตำแหน่งและมีงบประมาณในการดำเนินการ
พี่น้องสุภาพบุรุษรักปกครอง พี่น้องที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าราษฎร
ในการบริหารงบประมาณ แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้น
วันนี้
ไม่มีงบประมาณในการดำเนินการในการพัฒนาท้องที่มีแต่ตำแหน่งที่ว่าด้วยเอาเป็นการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เรามารวมตัวกัน เพื่อทวงถามบางสิ่งบางอย่างข้อข้องใจ ข่าวลือ
ซึ่งการหน้าที่ระหว่างพี่น้องประชาชนกับราชการ
ต่างๆ เป็นจริงขนาดไหน
นำความทุกข์สุขร้อนของพี่น้องประชาชนสู่ราชการ
และเรา มารวมกันวันนี้เพื่อแสดง
นำข้าราชการสู่พี่น้องประชาชนอุปกรณ์
ความจงรักภักดี
อุปกรณ์ต่างๆในการทำความดีหรือเป็นหน้าที่นั้นเป็นของตนเอง
ในการ มากล่าวคำปริญาณตนอีกครั้งหนึ่งต่อหน้า
สถานที่ทำการ อุปกรณ์วัตถุสื่อสารหรือ
พระบรมอนุสาว
หรือยานพาหนะ
รีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไม่มีเงินเบี้ยเลี้ยง ไม่มีสวัสดิการไม่มีบำเหน็จบำนาญซึ่งเป็นสิ่งพิเศษที่ไม่ใช่ข้าราชการ
วางพวงมาลา หลังจากนั้น เราจะร่วมกัน
ส่วนกิจกรรมที่นี่นะคะจะมีขึ้นสองวันค่ะส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านใดนะคะที่มาจากต่างจังหวัดไกลๆก็จะมีการพักค้างแรมกันที่นี่ส่วนการจราจรบริเวณรอบนะคะก็มีตำรวจจราจรมาคอยอำนวยความสะดวกค่ะการจราจรไม่ติดขัดแล้วก็ไม่มีการปิดถนนแต่อย่างใดค่ะช่วงนี้กลับไปยังสถานีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนิ่มนวลนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวเห็นแล้วว่าการจราจรไม่มีการปิดถนนนะครับสามารถเดินทางได้ตามปกตินะครับสำหรับการเกาะติดเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะครับเรายังเกาะติดกันตลอดทั้งวันเวลาช่วงประมาณ สิบนาฬิกานั้นเราจะกลับมาติดตามรายการพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงต่อไปติดตามรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ลาไปก่อนสวัสดีครับ